ตอนนี้ฝ่ายนางเขาไปรอครึ่งชั่วโมงเลยครับ ทีแรกไม่เปิดไฟดูไม่สวยเลยครับพอเปิดไฟก็ขี้เหร่ นี่ครับ เสร็จเลยครับ ศิลปินเราเนี่ย สวยๆกันเลยครับชุดนะครับนี่ เสร็จเลยครับ ศิลปินนะครับที่จะรำถวายมือ น้องเอสรำเปล่าน่ะเขาจะได้คอย หนูดอกดินเธอมาเดี๋ยวน้องเอสก็รอ บัสด้วยเดี๋ยวบัสคู่ดอกดินเขามีอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวรอนิดนึงครับนี่รอมาตั้งนานแล้วรออีกหน่อยไม่ได้ไง เชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินเราบางท่านนะครับก็กำลังบอกบุญพี่น้องอยู่ รายได้นะครับร่วมกันทำบุญกับทางวัดบันไดช้าง เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ทางเจ้าวาดถูกอกถูกใจ นี่ครับ นั่งรอก่อนฟังวิพาทบรรเลงแป๊บหนึ่งก่อน นี่คือส่วนหนึ่งในทีมงานครับท่านผู้ชมที่เคารพ และอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ด้านหลังเวที สาธุสาธุสาธุบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดและองค์ปัจจุบัน จงได้รับรู้ ไปมาราไหว้นะครับจากทีมงาน พงศรรามน้ำเพชร ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครอง ทีมงานศรรามน้ำเพชรไปทำการแสดงที่ไหน ขอให้พี่น้องชื่นชอบกับการแสดง และก็ปลอดภัยกับการเดินทาง ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครอง พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาภายในเนื้อนาบุญของวัด บันไดช้างในคืนวันนี้กลับไปให้คิดสิ่งใด ขอให้สมดังใจท่านปรารถนานะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ งานการแสดงของเราช่วงนี้มีกันตลอดครับพี่น้อง แล้วแต่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเกิดของน้องเบลนะครับนี่ ครับ พี่น้องต้องการพวงมาลัยดอกกุหลาบ ชื่นชอบศิลปินคนใด หรือจะซื้อให้โฆษกวิพาทมั่งก็ได้ครับนี่ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้สอนรามน้ำเพชรคืนวันที่ 22 ไปอยู่วัดสองคลองนะครับอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา และ 23 วัดศรีนิคมรัตนารามครับหรือวัดสองดองอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ 24 วัดสิงห์ภูยางครับใกล้กับวัดสิงห์นะครับอำเภอโคกสำโรงลพบุรี และ 25 มีคอนเสิร์ตแสดงตั้งแต่ 6 โมงเย็นครับ วัด บ้านไผ่นะครับตำบลหนองจิกอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีครับ และ 26 ไปอยู่ราชบุรีครับเขตอำเภอบางแค และ 27 วัดป่าธรรมเจริญนะครับ โคกสำโรง นี่ครับ สลับ ลพบุรีนะครับพี่น้อง และก็ 28 วัดโพธิ์ศรีเจริญศรีประจันสุพรรณบุรี 29 วัดหน้าพระเมรุในเมืองอยุธยาครับ และ 30 ธันวาวัดท่านางเริงนะครับเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี และ 31 ธันวานะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วัดตนาคอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ และ 1 มกรานะครับ วัดลำพญาครับตำบลวังจุฬาอำเภอวังน้อยอยุธยา และ 2 มกราบ้านนายกพรานพงเพชรนะครับจังหวัดประทุม และคืนวันที่ 3 นะครับ บ้านเลขที่ 4 หมู่ 9 นะครับ ตำบลพุทธรอดลาดบัวหลวงอยุธยา และคืนวันที่ 4 งานของวิจอกวิชิตครับโรงขนมจีนตาเพชรนี่เส้นที่ไปทางลาดบัวหลวงไปวัดไผ่นะครับพี่น้อง เข้าไปนิดเดียวนะครับโรงขนมจีนตาเพชรครับคืนวันที่ 4 นะครับพี่น้องก่อนถึงวัดไผ่ ยังมีอีกหลายงานครับพี่น้อง และคืนวันที่ 6นี่แถวบ้านแพรกสัมมเนียงเนี่ยครับ 6 มกรานะครับ มีคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยครับนี่บ้านแพรกเข้าตรงวัดสัมมเนียงครับ บ้านราคาแดง ปลายเดือนมกราครับ ไปอยู่ใกล้ยาโมครับเมืองโคราชครับนี่ เสียงปรบมือดังๆคือกำลังแรงใจของศิลปินครับพี่น้อง เอาตอนนี้ เชิญศิลปินด้านหลังเวที เอาเชิญเลยครับตอนนี้ศิลปินด้านหลังเวทีนะครับออกสู่ ด้านหน้าเวทีครับเราจะได้เริ่ม พิธีการออกแขกกับพี่น้องได้ชมกันนะครับทีนี้พี่น้องก็ มากันเยอะเลยครับก็จะขอกราบขอบคุณครับ นี่ และทางด้านเด็กสอนรามน้องน้ำเพชรครับก็กราบขอบคุณเมื่อ 19 ธันวาครับพี่น้องก็ไปเป็นกำลังใจครับก็จะขอกราบขอบคุณ นะครับหนูยืนดี แชมป์ทำบุญครับ1,000 100เนี่ย นี่ครับ ขอบคุณนะครับ ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจใช่ไหมเป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน เฮ้ค่ะสอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า แม่จ๋า ฟังการบรรเลงครับจากทีมงานวิพากษ์รับรอง ของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกลาภไรอันซาวรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอกอำเภอเมืองจังหวัดทองร่วมทีมงาน เฮ้ย เอสลามานาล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 า
มาแล้วจ้ะ
เลยครับใครต้องการก็มีนั่งชมติดต่อสอบถามกับคณะกรรมการ รายได้ทำบุญกับวัดบันไดช้าง
ถึงเวลามาแล้วเจอเจ้าดังแวววิงวอนคงคลายคลายร้อนผ่อนพักลูกรักมาเล่น คุณนาคุณนายหญิงชาย บ่ายหน้าเป็นให้สุขสมดมเย็นเป็นเศรษฐี มุ่งมีเงินและทองจะมีงานเชิญหา สนนราคาไม่แพง มีทั้งเสียงและแสงนักแสดงของเราชื่อกอง เล่นฉากเล่นไฟ ผลงานมากมายกายกองมีทั้งคู่ละของนักรถนักราและมนต์มา เป็นตัน
เอาเยอะเข้าแล้ว
สอน มาแล้วน้ำเพชรเล่นแล้ว แม่จ้าอย่าแซวให้โศกให้สันลูกสวยหน้าซื่อไม่ดื้อไม่รั้นอย่าเดียดฉัน กันไป ใหญ่ เราหากินทางศิลป์ไม่ได้หากินทางสวย เราไม่เล่นชาบช่วยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่ รูปธรรมนามธรรมโอ้ยก็คนงามไม่รู้จะทำยังไง แน่ใจเห็นใจสอนรามตลอดด้วยมาช่วยกันเชียร์ปู่ย่าตายายน้ำเพชรก็สวยมาช่วย กันชม
ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างครับพี่น้อง ก็มีหล่อบ้างไม่หล่อบ้างครับ อย่าลืมครับพี่น้องมาจากอยุธยา 29 ครับวัดหน้าพระเมรุในเมือง
สอนเรื่องมาแล้วน้ำเพชรเล่นแล้ว แม่จ้าอย่าแซวให้โศกให้สัน ลูกสวยหน้าซื่อไม่ดื้อไม่ลั่นอย่าเดียฉัน กันไป ใหญ่ เราหากินทางศิลป์ไม่ได้หากินทางสวย เราไม่เล่นชาบช่วยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่ รูปธรรมนามธรรมโอ้ยก็คนงามไม่รู้จะทำยังไง แน่ใจเห็นใจสอนรามก็รอด้วยมาช่วยกันเชียร์ปู่ย่าตายายน้ำเพชรก็สวยมาช่วยกันชม
คนยืนปรบมือก็สวยนะครับ กราบขอบคุณครับพี่น้องเสียงปรบมือจากทุกท่าน ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนครับพี่น้อง นอกจาก ยกมือไหว้ขอบคุณผู้มีน้ำใจ และการแสดงด้านหน้าเวทีสำหรับในคืนวันนี้ นี่ครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็คละเคล้ากันไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงให้ความรักความเป็นห่วงกับทีมงาน และกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ร่วมทำบุญ กับพุ่มพระป่าด้านหน้าเวทีนะครับเมื่อคืนก็ได้ไปแล้ว 6,600 ครับเดี๋ยวคืนนี้จะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับครอบครัวของศรรามน้ำเพชร ก็ร่วมทำไปด้วยอีก 3,000 บาทนะครับพี่น้อง ก็จะขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผลบุญครั้งนี้ขอให้ตอบสนองครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญนะครับ และกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดบันไดช้างนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการที่เกี่ยวกับทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงนะครับและก็ขอกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสถานที่จอดรถนะครับก็จะขอกราบขอบคุณ สำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับรองก็คุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรอันซาวมนรักการไฟฟ้าบ้านจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วร่วมกันกับการแสดงให้กับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง
1 2 3 4เหรอ1 2ลองเช็คลอง
พ่อจ๋า อยู่ไหนแม่เป็นห่วง งง พี่น้องบางท่านงง เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับ พ่อจ๋าอยู่ไหนแม่เป็นห่วงกำกับการแสดงจากพระเอกมนรักเอกดวงแก้ว เอา
เฮ้
เอา
เฮ้
เอา